เราไปดูทางด้านของเรอัล
ครับ
มาดริดกันบ้าง
อ่าบางควานหลายคนน่าจะพลาดไปหรือเปล่า
อืม ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะคะ
นะครับมีซุปเปอร์คัพเตะกัน
อืม
นะก็คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเจอกับแชมป์ยูโรปาลีก
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรอัล มาดริดครับเจอกับอตาลันตานะครับแล้วก็สิ่งที่ทุกคนทั่วโลกจับตามองก็คือการลงสนามของคีเลียน เอ็มบัปเป้
อืม
เล่นกับวีนิซิอุสจูเนียร์เล่นกับจูดเบลลิงแฮมนะครับ
ค่ะ
พูดตามตรงเลยนะครึ่งแรกผมว่าไม่ดีนะ
อืม ก็
ยังจูนกันไม่ได้อะ
ยังจูนเออต้องให้เวลาในการจูนแหละ
พี่พี่เขาพี่ประธานเขาเล่นโอ้โหปักหลักอะผมว่าเขาน่าจะมีหงุดหงิดอะแต่ว่าด้วยความที่เป็นทีมใหม่แล้ว
อืม
มันมีอะไรที่ต้องพิสูจน์เยอะนะครับอันนี้ผมพูดแบบภาพรวมความเป็นจริงนะ
ค่ะ
แม้ว่าสุดท้ายจะชนะ สองศูนย์
อืม
นะครับลูกแรกเป็นเฟเดบาเบเด้ลูกสองเป็นเอ็มบัปเป้นะฮะแล้วเป็นจูดส่งให้เลยนะครับคือครึ่งหลังอ่ะเขาจูนกันได้ดีขึ้น
อืม อืม
สี่สิบห้า นาทีแรกบอกได้เลยครับว่าลาลิก้าต้องเจอกับอะไรนะครับต้องเจอกับการที่เอ็มบัปเป้ไม่สามารถที่จะได้บอลแล้วคือตะบึงไปเล่นเหมือนตอนอยู่เปเช
อืม
หรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสได้เลยเพราะว่าคุณจะตะบึงทำไมในเมื่อคุณมีวินิซิอุสคุณมีโรดริโก้
อืม ใช่
แต่อันเชลตินะผมว่านักเตะเขาเชื่อใจอ่ะเดินเดินมาอยู่ดีๆก็กินน้ำหน่อย cooling break ก็ถามจูดเบลลิงแฮมอ่ะผมรู้เลยว่าทำไมเขาถึงตั้งข้อสงสัยกับเซาเกต
อืม
ที่แบบ change something do something อ่ะในรอบชิงอ่ะ
อืม อืม เพราะเขาอยู่กับอันเช่นึกออกปะ
เขาเดินมาคุยอันเช่แค่พูดสองคำไม่รู้พูดอะไร จูดยกมือให้เยี่ยม
ไม่หรอกป๊อปพี่ว่ามันเป็นเรื่องของความศรัทธาด้วยอะ
ชัวร์เลย
คือความแบบเชื่อมั่นศรัทธาความเคารพบารมีอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเออ
นั่นแหละ แหมสะกิดกันตามตรงนะจูดจูดอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยโค้ชก็ไม่ได้เก่งเลย <laughs> แต่พอจูดไปเจอ
แต่นี่
คาเลโต้ไง โอ้มันก็แล้วก็ล่าสุดนะครับการคว้าแชมป์
เออ
ซุปเปอร์คัพครั้งนี้ของเรอัล มาดริดก็สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เลยนะครับเพราะว่าเขาคว้าหกสมัย
ค่ะ
สองพันสอง สองพันสิบสี่
อืม
สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสอง นะฮะทำให้แซงบาร์ซ่าแล้วก็มิลานไปแล้วนะครับที่มีห้าสมัยนะครับมาดริดกับฟุตบอลยูฟ่าเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เขาเก่งจริงๆนะครับส่วนอันเชลติก็บอกเอ็มบัปเป้เนี่ยโอ้โห
จริง
ภาษาชาวบ้านคือโคตรคน ดูทรงแล้วแบบเนี้ยห้าสิบประตูต้องมี
นี
และไม่ได้พูดเปล่าๆนะเขายกตัวอย่างนะอย่างห้าสิบประตูเนี่ยเมสซี่โรนัลโดทำมาแล้ว
่ อืม
ทำไมเอ็มบัปเป้จะทำไม่ได้
ไม่ได้เออ
มีเบลลิงแฮมอีกโอ้โห ลาลิก้าก็น่าดูนะ
แต่ว่า เออแต่คือถ้าจะมีรวมดาราขนาดนี้ก็ต้องอันเชเท่านั้นแหละที่แบบจะสามารถเอาอยู่อะ
ครับ ที่เอาอยู่
control ได้นะ
<laughs> ใช่
ส่วนลูก้าโมดริชเองก็นี่ก็สุดยอดสร้างประวัติศาสตร์
ใช่
เป็นนักเตะของเรอัล มาดริดที่คว้าแชมป์มากที่สุดตลอดกาล ยี่สิบเจ็ด ครั้งค่ะเนี่ยหลังจากนี้อันนี้ก็คือแบบโหดูดิ เขาตอนแรกเขาก็จะไปจะไปเขาก็ไม่ไปนะ
นั่นน่ะดิ ไม่ไปแล้วก็ยังคว้าแชมป์เรื่อยๆ
อื
และยังไม่หมดแค่นี้แน่ๆ
ม ใช่
นาโชว่าอยู่นานๆยังไปแล้วเลย
อืมสุดยอด
อ๋อ
นะคะ
โมดิชนี่อยากให้น้องๆเห็นนะเขามาจากคนที่โดนดูถูกนะตอนย้ายไปอยู่มาดริดจากสเปอร์นี่มีคนบอกโอ้
อืม อะไรเป็นไงอยู่เป็นตำนานมาดริดเลยอ่ะสุดยอดมาก
จะเก่งขนาดไหนโอ้โห ระดับระดับเดียวพวกโทนี่โครสเลย